รู้ไหมว่าท่านทำมาแล้วเท่าไหร มีกี่หมื่นกี่พันโครงการสร้างไว้ รวมใจกันสักครั้งหนึ่งทำตามเพื่อท่านได้ไหม นับจากนี้ตั้งใจพร้อมใจช่วยกัน
ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดีงาม
ควรพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำหรือฝายทดน้ำบริเวณต้นลำน้ำชี และตามลำน้ำสาขาต่างๆของลำน้ำชี เพื่อจัดหาน้ำช่วยเหลือราษฎรหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่ที่จะเป็นอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีเดิมให้สามารถมีน้ำทำการเพาะปลูก ได้ทั้งในระยะฤดูฝนฤดูแล้ง และมีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดปี พระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานไว้เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2526 แสดงถึงความรักความห่วงใยที่ทรงมีต่อราษฎร
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ ทรงทราบปัญหานะครับ จึงได้พระราชดำริให้ทางกรมชลประทานไปน้อมนำพระราชดำริตรงนี้ในการที่ไปพิจารณาสร้างอ่างเก็บน้ำในลำน้ำชี หรือลำน้ำสาขาที่เป็นอ่างขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับ จึงทำให้เกิดโครงการอ่างเก็บน้ำยางนาดีและอ่างเก็บน้ำชีบน ซึ่งอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็คืออ่างยางนาดีในอดีตนั่นเองนะครับ อ่างเก็บน้ำยางนาดีนะครับ ก็เป็นลักษณะการที่เราก่อสร้างตัวเขื่อนปิดกั้นลำน้ำชี ก็ลักษณะตัวเขื่อนก็จะเป็นเขื่อนดินเป็นชนิดแบบเขาเรียกโซนไทนะครับ แล้วก็มีความยาวตัวเขื่อนประมาณ 1,580 เมตร มีความสูงประมาณ 24 เมตร มีอาคารประกอบ 2 แห่งก็คืออาคารระบายน้ำล้น สามารถระบายน้ำได้สูงสุดประมาณ 3,320 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็มีอาคารระบายน้ำลงลำน้ำเดิมที่สามารถระบายน้ำได้สูงสุดประมาณสัก 44 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ หลังจากที่ตัวเขื่อนแล้วเสร็จเนี่ยเราจะมีปริมาณน้ำเก็บกักประมาณ 70.21 ล้านลูกบาศก์เมตร เราจะสามารถช่วยเป็นแหล่งน้ำต้นทุนของลำน้ำชี เพื่อส่งน้ำ ให้กับพื้นที่รับประโยชน์ได้ประมาณ 75,000 ไร่ในฤดูฝน แล้วก็อีก 30,000 ไร่ในฤดูแล้งนะครับ
หนองน้ำธรรมชาติสามารถที่จะพัฒนาเป็นแก้มลิงเก็บกักสองฝั่งลำน้ำสาขาของลำน้ำชี อย่างเช่น โครงการแก้มลิงบึงนกโง่พร้อมอาคารประกอบ ตำบลศรีสำราญ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ เป็นอีกหนึ่งโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ก่อเกิดประโยชน์สุขกับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
แต่ก่อนบึงนกโง่เป็นหนองน้ำธรรมชาติไม่มีคันดินล้อมรอบชาวบ้านก็อาศัยน้ำฝนน้ำฝนก็ไม่พอใช้นะครับเพราะว่าไม่มีที่กักเก็บพอน้ำหลากมาก็ท่วม พอน้ำลดก็แล้งความลำบากของชาวบ้านลำบากมากครับแต่ก่อนชาวบ้านก็ทำนาก็อาศัยน้ำฝนบึงนกโง่ไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ทำการเกษตรได้พระองค์ท่านเล็งเห็นความสำคัญของชาวบ้านเห็นชุมชนเดือดร้อนท่านก็เล็งเห็นแล้วก็มอบโครงการดีๆให้กับชุมชนชุมชนรู้สึกซาบซึ้งมากเศรษฐกิจดีนะครับเพราะว่า แต่ก่อนจะทำนาได้แค่ฤดูเดียวนะครับพอมีโครงการพัฒนาแก้มลิงบึงนกโง่นะครับ เกษตรกรสามารถทำพืชฤดูแล้งได้รู้สึกภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจแทนพี่น้องประชาชนนะครับเหมือนฟ้าประทานนะครับที่ พระองค์ท่าน รัชกาลที่ 10 พระองค์ท่านก็ติดตามโครงการนะครับแล้วก็มอบโครงการ นี้ดีมากๆเลยครับดีใจแทนชาวบ้านครับ